ข้าวต้มใบเตยนะครับเนี่ยข้าวต้มใบเตย วันนี้ก็จะทำ ข้าวต้มกุ๊ยข้าวต้มกุ๊ยก็ แบบเป็นข้าวต้มแล้วก็กินกับเครื่องเขาตามชอบเลย วันนี้จะทำอะไรบ้าง เพียบเลย เมนูแรกก็จะเป็นยำกุนเชียงนะครับกุนเชียงนี่คือทอดแล้วหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีแตงกวา ใส่ลงไป พริก จะใส่เยอะใส่เยอะจะเผ็ดโอเค หอมแดง มะนาว น้ำปลา น้ำเชื่อม ขึ้นช่าย ยำกุนเชียง ต่อไปก็จะเป็นไชโป๊หวานผัดไข่นะครับเราก็จะมาชิมก่อนชิมรสชาติก่อน เขาก็มีรสชาติ เค็มๆมันๆหวานๆการปรุงรสก็จะมี ฝาเขียวอย่างเดียวเลย ใส่ปูหวานครับใส่ไป ผัดให้เขาเนี่ยหอมกลิ่นกระทะก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะตามด้วย หอมเจียวนะครับหอมเจียว แล้วก็แหวกกลาง ใส่ไข่ ปรุงรสกันเลยนะครับ ซอส ก็จะหยอดพริกไทยลงไป โอเค เสร็จแล้วก็ เร่งไฟแรงนะครับ ขยี้ ใช้โป๊หวานผัดไข่ คะน้าปลาเค็มนะครับคะน้าก็หั่นเรียบร้อยแล้วปลาเค็มนี่จะเป็นปลาอินทรีเค็มนะครับทอดเรียบร้อยแล้ว ปลาอินทรีเค็มก็แกะเอาแต่เนื้อนะครับ ใส่เลย พริก กระเทียม น้ำตาล ซอสหอยนางรม น้ำเปล่า น้ำมันหมู ไปเลย คะน้าปลาเค็ม ผักบุ้งไฟแดงก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะครับก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเหมือนเดิมพริก กระเทียม เต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำเปล่า น้ำมันหมู ใส่เลย ผักบุ้งไฟแดง ข้าวต้มกุ้ยพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ อันนี้อะไรเนี่ยคะน้าปลาเค็มยำกุนเชียงผักบุ้งไฟแดง หัวไชโป๊ผัดไข่นะครับไชโป๊หวานผัดไข่อันนี้จะมี ผักกาดดองกระป๋องนะครับแล้วก็ไข่เค็มไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับง่ายๆ ข้าวต้มกุ้ยขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ทำหลายอย่างสมาชิกก็ต้องอยู่กันหลายคนเลยนะครับโฟตี้ก็ ไข่เค็มจินนี่ผักกาดดองเอามีอะไรครับอ๋อยำกุนเชียง นินจานี่เอาอะไรไปแล้วหลายอย่างเลยเพราะผักไม่ทันแล้วนะครับดูไม่ทันครับดูไม่ทัน ข้าวต้มร้อนๆนะครับ ก็สมาชิกก็บอกว่าเฮ้ยกินด้วยกินด้วย จินนี่ครับเป็นไงครับร้อนไหมครับ ร้อนนะครับร้อนร้อนร้อน มีอะไรครับมียำกุนเชียงนะครับอ๋อ ก็ร้อนนะครับร้อนนะครับของแท้ครับของแท้ ปามี่ก็จะดีหน่อยนะครับเพราะว่า ตักไว้นานแล้วข้าวครับ ก็กินกันหลายคนนะครับก็จะอร่อยเพลินๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะ อาหารนี่ต้องเป็นเมนูแบบแห้งๆนะครับเพราะว่าเรากินกับข้าวต้มไม่ใช่เป็นเมนูน้ำๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับทีนี้ก็ใช้ตะเกียบเนบเน่ ประกาศดอง นะอันนี้ก็ไม่ใช่ช้อนกลางนะครับก็เป็นตะเกียบกลาง บะหมี่ก็ไข่เค็ม แน่ทีนี้ครับ ไข่โป๊หวานผัดไข่ เมื่อกี้เอาประกาศดองไปยังไม่ได้กินเลยนะครับ เอาไข่โป๊ต่อเลย
ป๊าป๊าครับ
ไปครับไปครับไปครับครับโอ้ย